สรุปแล้วเกาะกูดเป็นของประเทศไทยหรือของประเทศกัมพูชา มื้อนี้โดโดจะพาทุกคนไปติดตามข่าวนำกัน กราบสุขสบายดีและก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนกยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโดโด้ ชาแนล สบายดีพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าแล้วก็สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อมื้อนี้โดโดไปเห็นข่าวที่ว่ากำลังเป็นประเด็นเนาะ กำลังเป็นประเด็นฮ้อนแฮงที่สุดเลยก็คือกรณีเกาะกูดเนาะ พี่น้องฝั่งไทยนี่กำลัง ขุ่นเขียวกันเพราะว่าเป็นประเด็นเรื่องการสูญเสียดินแดนเนาะเดี๋ยวโดโดจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าสรุปแล้วมันเป็นของไผกันแท้เนาะเป็นของกัมพูชาหรือว่าเป็นของประเทศไทยไปเลย
เป็นของไทยหรือของกัมพูชาเกาะกูดเดิมทีเป็นเพียงหมู่บ้านขึ้นกับตำบลเกาะหมากอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามเอกสารของกระทรวงต่างประเทศที่ระบุถึงสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กล่าวว่ารัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองฝั่งซ้ายและเมืองตราดกับเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงมาจนถึงเกาะกูดให้กับกรุงสยามตามกำหนดเขตแดนดังว่าไว้ในข้อสองของสัญญาว่าด้วยการปักปันเขตแดนดังกล่าวกัมพูชาจึงไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่เกาะกูดรัฐบาลไทยจึงได้นำข้อมูลดังกล่าวมาประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม รศหนึ่งสองห้า ตรงกับกศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ดังนั้นจึงมีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทยหาใช่ของกัมพูชาแต่อย่างใด
คุณผู้ชมครับคนไทยทั้งประเทศทราบดีว่าเกาะกูดนั้นเป็นของประเทศไทยครับแต่อยู่ๆครับหลังจากที่รัฐบาลเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยทั้งฝั่งของกัมพูชามีการขีดแนวเส้นชายแดนใหม่ผ่ากลางเกาะกูดว่าเป็นของเขาครึ่งหนึ่ง
อืม
รวมถึงทรัพยากรคือก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันใต้ท้องทะเลด้วยคำถามคือทำไมเพิ่งจะมาอ้างสิทธิ์ตอนนี้และที่ผ่านมาทำไมถึงยังไม่มีการอ้างสิทธิ์รวมถึงมีความพยายามจะดูดก๊าซและน้ำมันจากทะเลที่อยู่ในฝั่งไทยไปใช้ประโยชน์ด้วยติดตามจากรายงานครับ การประกาศเขตแดนทางทะเลของกัมพูชาที่ลากเส้นผ่ากลางเกาะกูดจังหวัดตราดไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ปัญหานี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และกัมพูชาก็พยายามอ้างสิทธิ์มาตลอด คนไทยทุกคนต่างรับรู้ว่าเกาะกูดนั้นเป็นของไทยไม่เว้นแม้แต่ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเกาะกงก็ยังยอมรับเรื่องนี้แต่อยู่ๆรัฐมนตรีบางคนก็เอาเรื่องเกาะกูดขึ้นมาพูดและสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นอีกหลายสิบปีที่ผ่านมากัมพูชาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้แต่พอรัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาบริหารก็มีการนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทั้งที่เรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่ บางส่วนที่เป็นข้อพิพาทต้องกลับไปดูเสาหลักแบ่งเขตแดนประเทศที่เคยมีกว่า เจ็ดสิบ เสาแต่บางส่วนหายไปซึ่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเจรจาทำแผนที่ใหม่ก็มีการค้นหาเสาแบ่งเขตแดนมาตลอดซึ่งค้นหามาได้ สี่สิบ กว่าเสาและค้างคาอีก สามสิบ เสา ซึ่งเสาสุดท้ายที่อยู่ตรงจังหวัดตราดและทางฝั่งกัมพูชาเองก็ต้องมาเจรจาเพื่อลากเส้นลงไปในอ่าวไทยเพื่อดูว่าพื้นที่ไหนของใครซึ่งเรื่องทั้งหมดนั้นก็ค้างคากันอยู่ตรงนี้มาหลายปีแต่ก็มีการเจรจากันมาโดยตลอดในระดับเจ้าหน้าที่ทราบกันดีว่าพื้นที่ตรงนี้มีทั้งก๊าซแล้วก็น้ำมันมูลค่ามหาศาลดังนั้นควรเจรจากันให้เรียบร้อยเสียก่อนเพื่อที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างกันแต่มีความพยายามอยากจะขุดก๊าซหรือน้ำมันใต้ทะเลออกมาใช้ก่อนโดยที่ยังปักปันเขตแดนหรือเจรจาไม่แล้วเสร็จจนทำให้เกิดคำถามตามมาว่าทำไมถึงไม่ถอดความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับมาเลเซียที่สามารถแบ่งปันผลประโยชน์และร่วมกันดูแลได้หากส่วนไหนที่เจรจากันไม่ลงตัวก็ขอให้กันเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมการที่จะเข้าไปขุดเจาะโดยที่ไม่มีเส้นขีดอะไรเลยอาจเป็นเสมือนเป็นการเข้าไปขโมยทรัพยากรที่เป็นของคนไทยและกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกว่า สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรที่มีก๊าซธรรมชาติถึง สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตคิดเป็นเงินประมาณ สามจุดห้า ล้านล้านบาทและมีน้ำมันดิบอีกกว่า ห้าร้อย ล้านบาร์เรลหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาททั้งหมดทั้งปวงนั้นก็ล้วนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีผลประโยชน์ของชาติเป็นเดิมพันในเมื่อเขตแดนยังเจรจากันไม่แล้วเสร็จก็ไม่ควรจะขยับไปแตะต้องผลประโยชน์ของชาติข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
อ่ะก็ต้องขอขอบใจเนาะอ่า ภาพและก็ข่าวจากไทยรัฐทีวีเนาะสรุปง่ายๆก็คือเกาะกูดนี่เป็นเกาะที่อยู่ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาแล้วเขตแดนของกัมพูชากับของไทยหั่นนะทุกคน มันกวมเอา เกาะกูดทั้งสองประเทศเฮ็ดให้มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนาะเป็นพื้นที่ที่ยังเจรจาบ่ได้เนาะและล่าสุดก็คือ อ่าภายหลังที่รัฐบาลเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเอ่อขึ้นมาเป็นรัฐบาลหั่นนะ ก็มีการแบ่ง ก็คือฝั่งกัมพูชาน่ะแบ่ง แบ่งเขตแดนหั่นน่ะทับเอาอัน อ่าเกาะกูดหั่นนั่นเกาะกูดเนาะเฮ็ดให้ทางฝั่งไทยนี่ อ่าเกิดความบ่พอใจเนาะ ก็เลยอ่าเป็นประเด็นขึ้นมาเนาะ หลายๆคนคิดเห็นแนวใดเนาะเกี่ยวกับประเด็นตัวนี้เนาะช่วยคอมเมนต์บอกช่องโดโด้แหน่เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย